อาการหูอื้อเป็นอาการที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดการได้ยินที่ลดลง หรือการได้ยินที่ไม่ชัดเจน จะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาอุดอยู่ในหู ซึ่งเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ แต่ใครจะไปคิดว่าการที่มีขี้หูมากเกินไป จะทำให้มีอาการหูอื้อได้ค่ะ การเกิดขี้หูอุดตัน ส่วนใหญ่จะใช้ระยะเวลาเป็นมาเรื่อยๆ จนทำให้เกิดการได้ยินที่ลดลง ซึ่งแพทย์จะส่องดูหู ถ้ามีขี้หูก็สามารถมองเห็นได้ ถ้ามีขี้หูอุดตันเป็นระยะเวลานาน จะมีผลเสีย คือจะเสียบุคลิก เพราะจะทำให้การได้ยินไม่ชัดเจน และคอยเอานิ้วไปแคะบริเวณรูหู หรือใช้คัตเติ้ลบัดแคะบริเวณรูหูร่วมด้วยค่ะ การแคะหูจะทำให้เกิดอันตราย ถ้าขี้หูอุดตันเป็นระยะเวลานานๆ จะทำให้การสูญเสียการได้ยินค่ะ ที่สำคัญหากข้างในรูหูมีการติดเชื้อ มีความชื้น จะเกิดแบคทีเรียทำให้ช่องหูอักเสบได้ค่ะ อาจจะลามไปถึงเยื่อแก้หู หูชั้นกลางทำให้เกิดการอักเสบได้ค่ะ การรักษาขี้หูอุดตันสามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ โดยการไปพบแพทย์เพื่อเอาขี้หูออก ไม่ควรแคะหูด้วยตัวเองนะคะ เพราะจะทำให้ขี้หูถูกดันเข้าไปส่วนข้างในมากขึ้น หรือทำให้เกิดบาดแผลและการติดเชื้อได้นะคะ